ร้านชุนเจริญ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ อือฮึ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับ ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับ โอเค
อันนี้เป็นเมนูนะคะ ติ่มซำ
ได้เลยครับ
ติ่มซำขนมจีบจะอยู่ในตู้ไปเลือกเองได้เลย
อ๋อ ต้องหยิบเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเมนูเพิ่มเติมค่ะแล้วก็เป็นเครื่องดื่มด้านหลังค่ะ
อ่าโอเค จีบ จีบ นี่เลือกมาแล้วทั้งหมด เดี๋ยวให้เขาไปนึ่งก่อน ครับ เออลืมครับ อันนี้ด้วย มีชาร้อนด้วยเหรอครับ
มีค่ะมีชาจีนร้อนค่ะ
โอเค เอาชาร้อน
เอาชาไทยร้อนหรือชาจีนร้อนค่ะ
ชาจีนร้อนดีกว่า ร้านเพิ่งเปิดเหรอครับ
เอ่อจะครบปีแล้วค่ะมีนา
อืมชุนหรือซุนเนี่ย
ชุนค่ะ
ชุนชอช้าง
ชุนเจริญใช่ค่ะ
อืมขอบคุณนะครับ นี่ กินติ่มซำก็ต้องกินชาร้อน โอ้โห ดูโคตรสวย ระหว่างนี้ก็ รอเขาไปนึ่งก่อน เห็นป้ายเขาบอกว่าเปิด เจ็ดโมง เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะ อ่า เครื่องเทศ ยาจีน อันนี้ไม่รู้ประตูอะไร มีลูกค้าอยู่โต๊ะหนึ่งด้วย อืม อืม ถ้าดู ดูด้านบนนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านบนนะ นี่ โอ้โห ไม่รู้เปิด เป็นอะไรนะครับ เป็นห้อง อ๋อ ได้ครับ ขอบคุณครับ <laughs> นี่เขาบอกว่าประตูเปิดได้ ขอบคุณนะครับ อ๋อ เป็นเลื่อนเปิด อ๋อ เป็นห้อง วี ไอ พี เป็นห้องแบบห้องส่วนตัวใช่ไหมครับ อื โอ้ขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์เปิดไฟให้ <laughs> ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมช่วยปิดให้ โอเคโอ้โหเขาอุตส่าห์เปิดมาให้ดู นี่น่าจะแบบว่าเป็นแบบ ต้องการ privacy หน่อย อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยครับที่ <laughs> เดี๋ยวผมปิดไฟให้นะเกรงใจ โอ้โหเขาอุตส่าห์เปิดให้ดูขอบคุณมากนะครับ มาแล้ว มาพอดี <laughs> ขอบคุณนะครับ น่าจะเป็นลูกค้าโต๊ะสุดท้ายแน่เลยนะ ยังไม่ปิดอาจจะมีลูกค้าเพิ่ม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ กะเวลาถูกจริงๆกะว่าให้พ้นบ่ายไปก่อน คนจะได้น้อยๆ นี้ขนมจีบ จำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นปูนะเอ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นกุ้งนะ เดี๋ยวลองซอสดูสิ ซอสกำกำเจือง อืม ก็ไม่เผ็ดมาก จิ้มจุ่มเหมือนเดิม อร่อยนะ ขนมจีบปู เฮ้ยไอ้ กำเจืองอร่อยดีนะ ซอสกำเจือง อืม ขนมจีบปู ขอบคุณครับ
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนเมื่อวานมีประสบการณ์ สั่งเยอะแล้วก็อิ่มเกินอืม
ทานไม่หมด
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ซาลาเปา ลูกเขาไม่ได้ใหญ่มากเหมือนเมื่อวานนะ โอ้ดูน่ากินนะ โอ้ อืม อืมดูเส้นมันหนึบๆเลยก๋วยเตี๋ยวอร่อย อืม อร่อยนะ เส้นมันหนึบดิ โอ้กินกับพริกนี่เผ็ดเลย อืม อร่อย อร่อยดี อ่าอย่างสุดท้ายก็คือ ข้าวต้ม อ๋อ อืม รสชาติดีนะ <laughs> ยก ยกสด พอดี พอดีแล้ว ไม่ต้องมากกว่านี้ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวจุกอีก โอเค ใช้ได้นะ เผื่อถ้าใครมา ตัวเมืองสุพรรณก็ลองมาดูดู ร้านดูดูดีไหม บรรยากาศ ดูดี <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ